เจ้า Skibidi Toilet นี่คือวันตายของแก ถ้าแน่จริงก็เข้ามาสิ Skibidi อืมโอ้เหรอ เซลป้า ฮะเป็นไง อ่า เออตาย อืมต้องใช้แสงทีวีแมน เย้อะฮึอะฮึอะฮึอ่าเออ Skibidi ตาย เออถ้า Skibidi toilet Skibidi toilet Skibidi เอออ่า Skibidi ตาย ทำไมฉันยังยืนได้อยู่ อืมไอ้ Skibidi โสโครกนี่อ่ะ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  เออ นี่ โสโครก ลาก่อนนะทุกคน bye bye แล้วก็เจอกันใหม่ ใน Skibidi Multiverse อี พี นะ ฮิฮิฮิ ลาก่อย